มีคนบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยหาคนที่จริงใจคุณทักษิณยาก พวกที่รู้ทันก็ไม่เอาทักษิณ พวกที่รู้ทันอีกประเภทหนึ่งเอาทักษิณเพราะเอาทักษิณเป็นเครื่องมือ ในการจะล้มเจ้า แล้วในที่สุดก็จะถีบทักษิณออกไปในภายหลังอาจารย์ปราโมทเห็นอย่างไรครับ
ทักษิณจึงจำเป็นต้อง หากินกับคนโง่ ตามที่เขาได้พูดไม่ใช่ผมพูดนะ
เขาพูดฮะ
มีหลายคนในพรรคพลังธรรม
อืม
ที่ได้ยินทักษิณพูดว่าจะต้องเดินหน้าหากินกับคนโง่ ซื้อเลือกตั้งจากประชาชนนะครับเวลานี้ทักษิณก็ใช้ ยุทธศาสตร์ซึ่งล้มไปแล้วล่ะยุทธศาสตร์ ป่าล้อมเมืองยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศก็ล้มไปเพราะว่าการกระทำของตัวทักษิณเองได้ประจานทักษิณ ให้เห็นว่าตัวเองเป็นคนไม่มีมาตรฐานและไม่มีประชาธิปไตยและที่สำคัญที่สุดคดโกง เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกแล้วคราวนี้ทักษิณจะต้องใช้ยุทธวิธีใหม่และยุทธศาสตร์ใหม่แต่กว่าจะถึงตอนนั้นเวลานี้มีประชาชนพี่น้องเป็นจำนวนมาก ที่ยังไม่เข้าใจทักษิณ นะครับเราคิดว่าทักษิณนี่ยังดีเพราะว่าทำงานเก่ง
อืม
ถึงกินเก่งแต่เอามาแบ่งก็ไม่เป็นไร การที่ทักษิณทำงานเก่งก็เพราะว่าทำงานรวดเร็ว ทำงานรวดเร็วก็เพราะว่าไม่คำนึงถึงขั้นตอนของกฎหมายนะครับ ก็พูดไปได้เลยเมื่อวานนี้ก็พูดผมมา6 เดือนก็หายากจนกันพี่น้อง
อืม
6 เดือนก็แก้ปัญหาจราจรได้ นี่ไม่มี
6เดือนจะทำให้กรุงเทพไม่ต้องเป็นห่วงน้ำท่วมจะสร้างเขื่อนล้อมหมด
นะครับนี่ ไม่ต้องห่วง ประชาชนไม่เข้าใจประชาชนยังไม่เข้าใจเลยว่าตลาดหุ้นของประเทศไทยเนี่ยวันที่หุ้นตกต่ำที่สุดเนี่ย มันอยู่ในยุคของทักษิณ
อืม
ประชาชนก็ยังไม่เข้าใจหลายอย่างว่า ในขณะที่ ไปอาศัยคนงานต่างด้าว คนงานในประเทศการขึ้นเงิน แรงงาน ของคนไทย ในยุคของทักษิณก็ไม่กระเตื้อง นะครับถ้าทักษิณต้องการจะให้ประชาชนที่เป็นชาวไร่ชาวนาร่ำรวยมีคนบอกทักษิณไหมมี ว่าควรจะทำอย่างไรทักษิณทำไหมไม่ทักษิณไปเล่น
ครับ
commodity ที่ตัวเองจะควบคุมราคาได้จะซื้อจะขายได้ แต่จะทำให้ผลิตผลชาวนาราคาแพง ค่าแรงกรรมกรสูงทักษิณทำไหมไม่ ทักษิณไม่ทำเพราะว่าอะไรมันกระทบกระเทือนผลประโยชน์ของทักษิณกับกลุ่มของทักษิณเอง
ครับ
ซึ่งมีเนื้อหาและองค์ประกอบเป็นทุนนิยมโดยแท้
ครับ
ซึ่งโดยอาชีพ โดยความสันทัดต้องเอาเปรียบจากคนจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็คิดในเรื่องที่จะเอาประโยชน์จากคนจำนวนมาก
ครับ
ที่เห็นความไม่จริงใจอย่างเด่นชัดของทักษิณเราเคยได้ยินไหมทักษิณไปบอกโอ้ต่อไปนี้จะร่ำรวยจะเอาซาอุดีมาจ้างทำนา ให้ชาวนาเป็นลูกจ้างซาอุดี มีชาวนาไทยที่เป็นหนี้อยู่ 38.5 ล้านไร่
ครับ
อยู่ภายใต้ ธนาคารของรัฐหรือที่รัฐควบคุม ตลอดสมัยที่ทักษิณเป็นนายกเคยคิดไหมว่าจะรื้อฟื้นชาวนานี้ขึ้นมา โดยความรู้ยุทธวิธีเพื่อจะให้เขากู้หนี้ได้ให้เขาสร้างความมั่งคั่งจากพื้นแผ่นดินได้
ที่ยั่งยืน
ไม่เคยเคยไหม
ที่ยั่งยืน
ที่ยั่งยืนไม่มีไม่
ไม่ได้
ครับ
แก้เลยต่อเฉพาะหน้าก็ไม่แก้สิ่งที่ทำก็คือตั้งกองทุนมีเงิน 1,500 ล้านให้ NGO กับชาวนาเดินกระบวนเรียกร้องกันไปเรียกร้องกันมาเพื่อไม่ให้เกิดความสงบและวิธีแก้ไขปัญหาซึ่งนักวิชาการเป็นจำนวนมากบอกว่าเนี่ยมันเป็นแผนการ ที่ทักษิณและคณะ จะยึด เอาที่ดินทั้ง 38.5 ล้านเนี่ยซึ่งเกือบจะเท่ากับ 25% ของประเทศไทยเนี่ยเข้ามา เป็นบรรษัท
ครับ
เพื่อที่จะเอาต่างประเทศมาจ้างชาวนาไทยทำนาสร้างความมั่งคั่งให้ทักษิณจริงเท็จอยู่ที่ การวิเคราะห์ของผู้เล่าแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่า
ครับ
3.8 ล้านไร่และ 6 ล้านกว่าคน ที่เป็นหนี้ในสมัยทักษิณนั้นเป็นหนี้กองทุนทักษิณไม่เคยคิดที่จะช่วย ให้เป็นหลักเป็นฐานมีระบบมีความเข้าใจมีความจริงจังเริ่มจากก้าวที่1ไปสู่ก้าวที่2ก้าวที่3ยกเว้นโยนเงิน 1,500 ล้านไปเพื่อให้กองทุนทะเลาะกัน
เอาละครับ
นะครับแสดงให้ชัด
ผมหลังจากคุยได้ระยะหนึ่งเนี่ยผมพอจะเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมว่าทั้งสองท่านนี้มองว่า คำวาทกรรมที่ประดิษฐ์ขึ้นมาว่าเป็นสงครามไพร่ เป็นการต่อสู้กับอำมาตย์เนี่ย มันเป็นการหลอกด้วยภาษาและเป็นการลวงด้วยพฤติกรรมทั้งหลายที่ผ่านมา ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถ้าเป็นการทั้งหลอกทั้งลวงให้คนเข้าใจผิด ถ้าอย่างนั้นทางออกของความขัดแย้งในครั้งนี้ มันคืออะไร ความขัดแย้งครั้งนี้มันจะลงเอยอย่างไร เพราะ มีคนวิเคราะห์ว่ามันคงมีอยู่สองทาง ทางหนึ่งก็คือถูลู่ถูกลางไปอย่างนี้ ต้องค่อยๆให้ประชาชนเรียนรู้และค่อยๆปรับกันไปอย่างนี้ หรือว่าทางออกทางที่สอง ก็คือแตกหัก ซึ่งถ้าแตกหักมีทางออกอยู่สองทาง ทางหนึ่งก็คือ จะมีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็คือพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน และอีกทางหนึ่ง ก็คือจะต้องมีรัฐประหารและรัฐประหารเที่ยวนี้จะไม่หน่อมแนม แต่จะเป็นรัฐประหารที่เด็ดขาดเข้มข้น ตกลงมันจะไปทางไหนครับ อาจารย์สุรัตน์
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับผมคิดว่า เราในสมัยที่คุณทักษิณบริหารประเทศเนี่ยเขาได้ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ง่ายต่อการแก้ไข นะครับนั่นก็คือการปลูกฝังให้คนคิดยังไงการใช้ระบบกลไกทางตลาดการตลาดและพวกนี้เข้ามานะฮะแล้วก็ประชาชนไร้เดียงสาหลายคนน่าจะทราบด้วยนะครับว่าเขาเป็นคนใช้คำนี้ด้วยนะครับว่ารัฐบาลคือบริษัทบริษัทก็คือรัฐบาลการจัดการก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มองเราเป็นประชาชน
อืม
เขามองเราเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้ระบบ marketing ระบบอะไรพวกนี้ที่เข้าไปใช้เนี่ยมันเข้าไปสู่ประชาชน และความยากลำบากกับไอ้ระบบโลกาภิวัตน์ทุนนิยมใหม่ๆพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนหลายคนที่อึดอัดนั้นเนี่ยไปมองเขาด้วยว่าเขาเป็นทางออกหรือว่าเป็นทางที่ถูกต้องในทำนองนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันบีบบังคับให้เราเนี่ยจะต้องมีการปฏิรูปอย่างช้าๆนะครับไม่ใช่ ไม่อย่างต่อเนื่องไม่ใช่อย่างช้าๆนะอย่างต่อเนื่องว่าเราจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยชวนคิดได้อย่างเงี้ยนะครับเช่น ผมมาพูด ในรายการของอาจารย์หรือผมไปพูดที่ไหนเนี่ย ผมก็เป็นคนที่ได้เงินเดือนจากจุฬาอยู่แค่นั้นนะ แต่แกนนำเนี่ยที่ร่ำรวยผิดปกติพวกนี้เนี่ยประชาชนเคยคิดไหมว่าเขาเอาเงินมาจากไหนยังไงแบบไหน
อืม
นะทรัพย์สินเขาทำไมถึงมีแค่นี้ใช่ไหมฮะเขากำลังใช้ท่านอยู่หรือเปล่าหลอกท่านอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะวิถีการคิดแบบนี้เนี่ยจะมีสถาบันมีหน่วยงานไหนยังไงที่จะออกไปและทำให้คนเนี่ยคิดได้
อืม
สามารถที่จะคิดในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ได้ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เป็นระบบการศึกษาอย่างเป็นทางการที่มีอยู่เพราะระบบการศึกษาอย่างเป็นทางการที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำให้เด็กคิดได้